ครับตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสนามไฟฟ้าที่จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกอนุภาคหนึ่งครับผมมีมวล2คูณ10กำลังลบ5กิโลกรัมนะครับ และมีประจุบวก2คูณ10กำลังลบ6นะครับใครที่กำลังดูอยู่นะอ่านโจทย์อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างคลิปนี้มีประจุ2คูณ10กำลังลบ6นะครับเมื่อนำมาวางไว้ในสนามไฟฟ้าเนี่ยซึ่งมีทิศตามแนวดิ่งสังเกตนะครับเขาไม่ได้บอกนะครับว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทางขึ้นหรือลงเขาแค่บอกอยู่แนวดิ่งครับนี่ที่ใส่ไว้ว่าเป็นแนวดิ่งนะครับจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าปรากฏว่าอนุภาคนี้เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งขนาด 20 เซนติเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับระวังนิดนึงพี่ขอแปลงนะครับ20 เซนติเมตรคือ 0.2 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับอย่าสับสนนะครับห้ามใส่เป็น 20 นะใครผิดนะครับแก้เลยนะครับต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าจงหาขนาดและทิศทางของสนามไฟฟ้าครับว่าไปทางไหนนั่นหมายความว่าคือเราต้องบอกด้วยว่า E เนี่ยเท่าไหร่นะครับและมันไปทางไหนคือขึ้นหรือลง อย่างแรกเลยครับก่อนที่เราจะเริ่มทำเนี่ยเราต้องตัด choice ก่อนนะครับตัด choice ก่อน การเราตัด choice เนี่ยการที่เราตัด choice เนี่ยเราต้องรู้ว่าไอตัว E ตัวนี้เนี่ยมันกระทำแรงอะไรกับประจุตัวนี้นะครับน้องนึกง่ายๆสมมุติว่าของทั่วๆไปเนี่ยเวลาถ้ามันหล่นใช่ไหมครับความเร่งที่ความเร่งโน้มถ่วงกระทำเนี่ยก็จะมีค่า 9.8 เมตร per sec square นะครับค่า g เนี่ยมันเท่ากับ 9.8 เมตร per sec square ในทิศลง ทีน้องดูข้อนี้ครับข้อนี้เนี่ยค่า g มันค่าที่เขาให้มาเนี่ย a เนี่ยมันเท่ากับ 0.2 เมตร per sec square ในทิศลง มันน้อยกว่าค่า g การที่มันน้อยกว่าค่า g เนี่ยนั่นแสดงให้เห็นว่าแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าเนี่ยทำให้มันหล่นช้าลง ถูกต้องไหมครับธรรมดาจะหล่นแล้ว 9.8 เห็นไหมเลขเยอะใช่ไหมครับพอเจอแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยเหลือแค่ 0.2 เมตร per sec square ดังนั้นเนี่ยสรุปได้ว่าแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าทำให้มันช้าลงครับนั่นหมายความว่าถ้า mg คือแรงดึงลงแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าก็ต้องเป็นแรงดึงขึ้นนะครับ นี่คือ F E พอวิเคราะห์ได้แล้วนะครับว่าแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าต้องมีทิศขึ้นนะครับเราสามารถสรุปได้ว่าดังนั้นสนามไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องมีทิศขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะอันนี้เป็นประจุบวกครับ ประจุบวกเนี่ยมันจะวิ่งตามสนามไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวิ่งมันเกิดแรงทิศขึ้นนะครับนั่นแปลว่าสนามไฟฟ้าก็ต้องมีทิศขึ้นเช่นเดียวกันเพราะประจุบวกวิ่งตามสนามนะครับมันจะต้องไปทางเดียวกันครับ F กับ E พี่เติมได้แล้วครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถตัดช้อยได้แล้วนะครับน้องสามารถตอบได้ทันทีว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยต้องมีทิศขึ้นอย่างแน่นอนไม่ใช่ลงแน่ นะครับนี่คืออย่างแรกนะน้องตัดช้อยได้แล้วครับ2ข้อนะครับน้องต้องเลือกไว้ก่อนเลยว่ามันต้องตอบทิศพุ่งขึ้นแน่นอน นะครับขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าแล้วเราจะหาสนามยังไงนะครับ <coughs> สนามเนี่ยเราสามารถหาได้โดยใช้อย่างนี้ครับซิกมา F เท่ากับ ma นะครับคือถ้าเกิดเขาพูดว่าแรงกระทำต่อมวลนะครับแล้วก็มีความเร่งมีอยู่สูตรเดียวครับคือกฎของนิวตันข้อ2นะครับซิกมา F เท่ากับ ma เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมให้กำหนดทิศทางเดียวกับความเร่งให้เป็น บวกนะครับค่า g ตรงนี้พี่ขอลบทิ้งนะเราไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ต้องสับสนนะครับใช้เฉพาะความเร่งที่โจทย์ให้มานะไม่ต้องไปยุ่งค่า g นะครับค่า g เนี่ยถูกนำมาคิดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับคือหักล้างกันแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยกำหนดทิศทางเดียวความเร่งให้เป็นบวกก็คือทิศลงเป็นบวก ดังนั้นเนี่ย mg ครับ mg ก็จะกลายเป็นบวกครับ และไอตัว Fe เนี่ยมันมีทิศขึ้นครับเราก็เลยใส่เป็นลบนะครับ ลบ Fe จับเท่ากับ ma นะครับจับเท่ากับ ma นะครับจากนั้นเนี่ยเราแก้สมการครับ mg ย้าย ma มาลบฝั่งนี้นะครับลบกับ ma แก้สมการธรรมดาครับย้ายมานะมันบวกอยู่ย้ายไปเป็นลบลบ Fe ครับย้ายมาเป็น Fe ฝั่งนี้ โอเคไหมครับต่อไป แล้วก็นี่ครับอันนี้เป็น m g ลบ ma นะครับ Fe เนี่ยเรากระจายเป็น QE นะครับเรากระจายเป็น QE คิดทิศทางแล้วนะครับถ้ามีประจุเป็นลบเป็นบวกนะครับก็แทนค่าเป็นบวกตลอดคือแทนค่าเฉพาะตัวเลขนะครับเราจะใช้เฉพาะค่า Q ที่เขาให้มานะครับเขาให้มาว่าเป็น Q เท่ากับ2คูณ10กำลังลบ6นะครับใครที่ไม่รู้กลับไปอ่านโจทย์ใหม่นะครับจะมีข้อมูลเขียนไว้ Q ตัวนี้เท่ากับบวก2คูณ10กำลังลบ6คูลอมนะครับ ดังนั้นเราจะได้ค่า E ครับเท่ากับ mg ลบ ma ส่วน Q นะครับ mg ลบ ma ส่วน Q หนึ่งตัวร่วมครับ mg ลบ a ส่วน Q E โอเคไหมครับแทนค่าครับ มวลนี่พี่ดึงตัวร่วมธรรมดานะครับมวลตัวนี้โจทย์สั่งว่าเป็น2คูณ10กำลังลบ5นะครับค่า g เราใช้ว่าเป็นประมาณ10นะครับใช้เป็นประมาณ10 a ความเร่งโจทย์บอกว่าความเร่งเป็น 0.2 ครับเราก็ลบด้วย 0.2 หารด้วย q ประจุครับโจทย์ให้มาว่าเป็น2คูณ10กำลังลบ6นะครับ เท่ากับ e ใกล้เสร็จแล้วครับง่ายมากนะครับน้องให้ระวังนิดนึงคือการแทนค่าเนี่ยน้องควรจะจัดตัวแปรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยแทนทีเดียวนะครับคือถ้าใครบุกตะลุยแทนเข้าไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับเลขของน้องๆเนี่ยจะยากมากๆนะครับมันจะดูยาวนานเหลือเกินนะครับกว่าจะทำไปได้นะครับน้องควรจะจัดรูปอย่างนี้มันจะง่ายกว่านะครับแบบนี้แบบนี้นะครับเอา 2ตัด2นะครับ10กำลังลบ6ครับตัดกับ10กำลังลบ5น้องครับมันก็ตัดอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ลบ5ใช่ไหมครับตัดตัวนี้เหลือลบ1นะครับการย้ายเลขยกกำลังนะครับย้ายลงมาเป็น10กำลังบวก5นะครับเอาไปรวมกับ10กำลังลบ6มันก็จะกลายเป็น10กำลังลบ1นะครับจากนั้นเนี่ยด้านบนเนี่ย10ลบ 0.2 ได้เป็น 9.8 นะครับ 9.8 และด้านล่างได้เป็น10กำลังลบ1นะครับเท่ากับตัว e อ่ะพี่เอามาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ อีกทีหนึ่งตัว e เท่ากับ 9.8 นะครับ10ลบ 0.2 แล้ว 9.8 แล้วก็10กำลังลบ1ย้ายขึ้นมาครับเป็น 9.8 คูณ 10กำลัง 1 ดังนั้นเนี่ยเราได้แล้วครับเราได้ว่าเป็น 98 ครับผมนี่คือตัว e สนามไฟฟ้าข้อนี้มีค่า 98 นิวตันต่อคูลอมครับหรือหน่วยเนี่ยเขาจะพูดว่าเป็นโวลต์ต่อเมตรก็ได้นะครับก็คือสนามไฟฟ้าเนี่ยมีหน่วยได้ 2 อันนะครับน้องๆจะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยน้องแค่เขียนไปเรื่อยๆนะครับน้องแค่มองว่าโอเคตกลงว่าแรงเนี่ยแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าต้องไปทางไหนนะครับสังเกตดูจากความเร่ง ความเร่งมันน้อยกว่าค่า 9.8 นะครับมันน้อยลงแปลว่าแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าเนี่ยต้องทำให้มันเคลื่อนที่ได้ช้าลงแรงนั้นก็เลยมีทิศขึ้น นะครับคิดง่ายๆนะครับปกติต้องหล่นเร็วตอนนี้มันหล่นช้าลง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 นั่นแปลว่าต้องมีแรงดึงขึ้นดึงขึ้นไว้คอยรั้งไว้ให้มันเคลื่อนที่ได้ช้าลงช้าลงนะครับแรงนั่นคือ FE นะครับจากนั้นน้องก็จับซิกมา F ต่อ MA นะครับแรงที่ให้กำหนดทิศทางเดียวความเร่งให้เป็นบวก mg ลบ QE mg ลบ QE เท่า ma นะครับพอดีตรงนี้พี่ย้ายตัวแปรไปแล้วนะครับ พี่ย้าย QE ไปฝั่งนี้อย่างนี้ แล้วก็จัดรูปให้ได้ E แค่นั้นเอง นะครับแทนค่าก็ได้คำตอบแล้วครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเราจะตอบ 98 นิวตันต่อคูลอมนะครับในทิศพุ่งขึ้นตอบช้อยข้อ 2 นะครับง่ายๆเท่านั้นเองครับ